โอเค น่าจะมาแล้วเนาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ โอ Games Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ก่อนที่เราจะลุยกันเนาะ คือผมต้องแจ้งไว้ก่อนว่าไอ้นี่ เอ่อสำหรับคนที่ <laughs> เห็นว่าผมไม่ได้ลงไม่ได้โพสต์ไอ้นี่นะ ไอ้เนี่ย เอ่อเรื่องของเรื่องของเฟมี่อ่ะ เออ ไอ้บทที่สามอ่ะ มันมีปัญหาครับผม ผมมีปัญหากับ YouTube อยู่ตอนนี้กำลังแก้ปัญหาอยู่นะ เออ รอไปก่อนนะครับผม ไม่รู้ไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่เนาะ โอเค ลุยกันเลยดีกว่านะครับผม นะ ปัญหาเลยคือผมไม่รู้ครับผมว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ผมเลยโทรผมเลยส่ง feedback ไปหามันครับผม อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีปัญหาอะไร โอ้โหน้อง เออเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าไอ้นี่จะเป็นของฝั่งเรานะเนี่ย แต่ยังไงก็เถอะครับมาลุยกันเลยดีกว่าเออ he just uh, silent through the barrier ฮะ เอ่อ what technology is is, is อ่า technology is อะไรวะ he just split ก็คือมีไอไม่รู้ไม่รู้ใครก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าไอหมอเนี่ยมันมันผ่านเข้าไปใน barrier ไปไปใน barrier ได้เฉยๆเลยครับผม แล้วไอ้เทคโนโลยีนี่มันอะไรกันเนี่ยเอออืมอ่า so why are you standing เออทำไมทำไมยืนทำไมถึงทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนี้อ่ะอ่าฮะ เออ เธอเป็นส่วนหนึ่งของไอ้แลบนี้หรือเปล่าอ๋อเปล่าครับผมไม่เลยอ่าฮะ I'm sorry this was is uh, must like a suspicious do you have anything to do with this lab อ่าคือ คือน้องก็บอกเปล่าเลย แต่ขอโทษนะ ดูเหมือนว่ามันเป็นอะไรที่น่าสงสัยมาก พวกคุณเป็นส่วนหนึ่งของไอ้แลบนี้หรือเปล่า ทำงานที่นี่ไหมอ่ะอ่าฮะ It's more like we have something to do เออเปล่าหรอกเรามีปัญหา เอ้ยเออ to do some with someone to do with it อ่ะฮะ we have อ่าก็คือก็คือมีเรามีไอ้หัวแดงอยู่ตรงนู้นนะเนาะเออไอ้หัวแดงนี่อาจจะได้นั่นแหละ นี่คือคนที่เอลโดบอกเอออืม you make <laughs> คือเอลโดนายพูดมาจนแบบว่ามันน่าสงสัยสุดๆไปเลยอ่ะ เอ้าเออยังไงเถอะฉันฉันเป็นฉันชื่อเอลโดนะ I have นะฮะคือฉันมีธุระกับไอ้แลบนี้อยู่นะอืมศูนย์วิจัยอ่าฉันคือนี่นี่นี่เออฟรีมาฟรีพรีมายาเออเออนั่นแหละอือหือเออ I allow someone เอ๊ะ I follow someone here เออคือน้องเขาชื่อพรีมายาแล้วก็เขาตามใครก็ไม่รู้มาที่นี่ แล้วไง But as you can see I อ่ะฮะ it was turned away at the gate อ่ะฮะแต่ว่านะ ก็อย่างที่เห็นครับผมน้องเขาติดอยู่ตรงเนี้ย อืมอ่ะฮะ เธอตามใครมาเออ that เออ so does this person เออคือไอคนนี้มันทำงานที่นี่หรือเปล่า No, he's an intruder เอ้า <laughs> เป็น เป็นผู้บุกรุกเว้ย It look like he's break through อ่าคือมันเขาผ่านไปได้ครับผม เฮ้ย จริงดิ จริงดิ เออ it's usually someone capable โอ้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้เครที่นะ อืม คือไอ้นี่ ไอ้ไอ้ไอ้โรบอกว่า เฮ้ย ไอ้คนนี้มันต้องสุดยอดมากแน่นอน อืม คนคนนี้มันมาจากโลกนี้จริงเหรอ ประมาณนั้น เดี๋ยวก่อน นายมัน <laughs> Don't mind me <laughs> please go on <laughs> ไอหมอนี่อะไรของมันวะเนี่ย อันนี้บอกเออ ไม่ต้องห่วงไม่ไม่ไม่อย่าไปสนใจฉันเลยเอาลุยลุยต่อลุยพูดต่อไปได้ เออ The person is appeared in my room one day อ้าวเหรอ จู่ๆก็มาโผล่ในห้องของเธอครับผมวันหนึ่ง Said what a sound like die, dying ditch then up disappear ฮะ พูดเสียงเหมือนกำลังจะตาย หรือแผ่นกำลังจะตายอะไรสักอย่างนะแล้วก็หายไป He appears so what uh, so what is a demon or an uh, application or something ฮะคือน้องเขาเดาว่าเป็นผีเรียบร้อย <laughs> ซูเซเต้เดาว่าเป็นผีเรียบร้อย No he was a คือนั่นแหละไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่ผีไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละ he was a human นะฮะคือเขาเป็นมนุษย์นะ with a physical form แถมยังมีร่างกายพร้อมทุกอย่าง yet I knew it was I was not in danger แต่ว่ารู้ได้ทันทีว่าไอ้หมอนี่มันไม่ได้มาร้ายอ่ะเออไม่ได้มาโจมตีเธออะไรแบบนี้ อืม อือฮึทำให้เธอสงสัยอยู่ so you decide to และนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการเออนี่คือทำไมเธอถึงตามไอ้หมอนี่มาใช่ไหมอือฮึ To his death เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ so do you decide to pursue a soldier heading to his death อ่าก็คือมาหาที่ตายเหรอ อืม yes though I am I'm sure he spot me Sharon actually my อ่าแต่ว่าไอคนเนี้ยมันรู้อยู่แล้วครับผมว่าเฟมมาย่าตามมาเว้ย เพราะว่าเฟมมาย่าเนี่ยเออตามคนไม่เก่ง อ่า ประมาณว่าตามคนแบบว่า stealth อ่ะ เออ ตามคนมาโดยที่คนถูกตามอ่ะไม่รู้ตัวไม่เก่งเลย อืม I couldn't get past นะฮะ แต่ยังไงก็เถอะเธอผ่านไอ้ barrier นี้ไปไปได้ so อ่าฮะ นี่คือทำไมว่าเธอไม่มีไม่มีปัญญาตามไอ้หมอนั่นไปทันครับผม อืม อืม เดี๋ยวก่อนนะ I have thought คือคิดอะไรได้อย่างหนึ่งครับผม uh, what if he's the man I know from อ่าหรือว่าเขาเป็นคนที่ฉันรู้จักในช่วงเวลาของฉันกันนะ ไม่ใช่ในโลกของฉันน่ะ นาย behind Eldo <laughs> เอ่อ moaning to himself อ่าฮะก็คือเนี่ยเรียกเรียกไอ้หัวแดงเนี่ยครับผม อ่า บ่นอะไรกับตัวเองอยู่ฮึ อืม I know it. <laughs> You are the suspicious man who come up with to me in uh, Gamma District <laughs> the other day. <laughs> เฟมี่เอ้ยเฟมเอ่อ พลีพลีมาย่าผมเรียกน้องว่าพลีแล้วกันนะ พลีพลีบอกว่า ว่าแล้วเชียวนายคือไอ้คนที่น่าสงสัยที่ เอ่อ come เออ who come up to me ก็คือจู่ๆก็คือเดินเข้ามาหาน้องมาคุยกับน้องอ่ะที่เขตแกมมาครับผมวันก่อน เอ้ยเออเออเรียบร้อยเออเรียบร้อยรู้ซะแล้วเออประมาณนั้น Is this the whole group made up of a suspicion? <laughs> ทูว่าบอกว่าเออนี่นี่กลุ่มเรานี่เต็มไปด้วยพวกน่าสงสัยเหรอ <laughs> เออนะ นั่นนะเอ้ยเออ แม่แบบว่าเมื่อกี้จะทำเนียนเดินหนีไปด้วย <laughs> น้องบอกเอ้ยจะไปไหนกลับมานี่ประมาณนั้นพลีพลีบอกว่า no point to ไม่มีมันไม่มีเออมันมันไม่มันเออหนีไปก็เท่านั้นแหละเออ flesh and blood have no อะไรวะคือเลือดเออ เลือดเนื้อ have no อะไรเนี่ยไม่มี code right เอ่อ เอ่อ initiate temporary freezing of เอ่อ hippocampus เดี๋ยวเดี๋ยวไอ hippocampus นี่ผม ผมเคยจำคำนี้ได้ว่ะลืมอะ hippocampus คืออะไรแล้ววะ ผมเคย ผมเคยจำได้อยู่มานั่งท่องไอ้คำนี้อยู่อะ แต่ลืมไปแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้ โอ้ย นั่นแหละเออ แต่ว่า โค้ดสีขาวครับผม temporary freeze of คืออะไรไม่รู้อะ Yes, my designer conducting maximum deep building all five senses เอ่อคือคนที่สร้างน้องขึ้นมา maximum deep blinding of all five คือไม่มีความสัมผัสทั้งห้าไม่มีความเอ้ยไม่มีสัมผัสทั้งห้าเหรอ conduct maximum deep blinding of five senses ก็คือคือผมไม่แน่ใจว่าน้องหมายความว่าไงหมายความว่าน้องไม่มีความรู้สึกทั้งห้าหรือไอความรู้สึกทั้งห้าเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเออแล้วซูเซตถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะจู่ๆไม่ขยับขึ้นมาเฉยเลยอืม She said she เออ you were her designer เอ้าเดี๋ยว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 แสดงว่าไอเจนี่ก็มาจากแลบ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 ไอ้นี่มันมามันมันอยู่แลบไหนนะลืมแล้วแลบสี่แลบหกแลบนั่นน่ะเออเมื่อกี้เออดูบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะนะเธอบอกว่านายเป็นคนสร้างเธอขึ้นมาเหรอเออเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น synth human เหรอน้องเพลเป็น synth human ครับผมอืมอ่ะ synth human เหรออืม absolutely not อ้าว He is full flag human อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ใช่แล้วผมคิดว่าไอ้ white code นั่นน่ะน่าจะเป็นการปิดปิดโปรแกรมเว้ยปิดเครื่องยนต์ของน้องเขาอะเออแล้วน้องบอกเออปิดปิดสัมผัสทั้งห้าไปเออก็คือปิดเครื่องยนต์นั่นแหละแล้วนี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวก็ a synth human เหรอเออ absolutely not ไม่ใช่ครับผมน้องไม่ใช่ synth human Pre is a full flag human เอาเป็นเอาเป็นฮะคือเป็นมนุษย์แท้ๆเลย just more of her body is machine อ้าวแต่ว่าร่างกายเหมือนเหมือนหุ่นยนต์ร่างกายของเธอเป็นเหมือนหุ่นยนต์ she is a cyborg cyborg RoboCop เลย <laughs> เรียบร้อยไซบอร์ดไซบอร์ก <laughs> Indeed Pre is my most successful อ๋อเหรอคือเป็นเป็นมนุษย์ที่เป็นผลงานของไอ้เนี่ยเป็นเป็นผลงานที่ดีที่สุดของของเธอไอ้ของไอ้ไอ้หัวแดงเนี่ยอืม Of course I work on เออแต่ว่านะเธอไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้หัวแดงเนี่ยทำเออก็คือพลีในในของของของโลกที่สองอ่ะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของไอ้ไอ้หัวแดงนี่แต่น้องน้องเนี่ยน้องพลีฝั่งเราเนี่ยมันยังไงเนี่ยไม่ใช่คนนี้นะอือฮึไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้คนนี้มันไม่ใช่ผลงานของไอ้หัวแดงแต่ว่าไอ้คนนี้มันเป็นฝั่งเราแน่นอน But the Don see uh, Don me has uh, clearly carry out the product on her all the same อ่าแต่ว่าดูเหมือนว่าไอหัวแดงของฝั่งเราอ่ะก็ทำเหมือนกัน เออ แต่คิดว่าไม่น่าจะสำเร็จนะเออเดี๋ยวก่อนนะเธอสร้างไอ้นายเป็นคนสร้างพลีเหรอโอ้ I guess you already เอ่ออย่างนั้นนายก็เป็น professor ดิเอ้ยดิเอ้าเฮ้ยดีก่อนแล้วเมื่อกี้นายไม่เคยเชื่อฉันเลยเหรอว่าฉันเป็น professor โอ้โหเรียบร้อยครับผมเอลโด <laughs> ไอหัวแดงหน้าแตกเรียบรับเซ็งเซ็งไปเต็มเต็ม <laughs> Do I really not เออเออแกแกดูไม่เหมือน professor หรือเป็นนักวิทยาศาสตร์แม้แต่นิดเดียวครับผมเขาเขาถามว่าเอ้ยฉันดูไม่เหมือนนักวิทยาศาสตร์อะไรเลยเหรอเออผมเองก็ดูไม่ออกว่าเป็นมันเป็นนักวิทยาศาสตร์อืม whatever anyway ยังไงก็เถอะนะเออ I once speak with อ้าวเราเคยเคยพูดไอ้นี่เคยพูดกับเอ่อตัวเองของฝั่งนี้มาแล้ว and he made a few decisions so uh, as not to get the in the way of the other research คือเขาได้ตัดสินใจเพื่อไม่ไปขัดขวาง การวิจัยของคนอื่น Uh, and one of these decisions was I that I wa- uh, won't do anything un uncalled for to the Don โอ้ก็คือไอหนึ่งในเงื่อนไขที่พูดมาก็คือห้ามทำอะไรที่แบบว่าเออเกินคาดหมายกับน้องพลีของฝั่งเราอย่างเด็ดขาด So you are saying that is you just put her to sleep อ่าฮะก็คือนั่นแหละทำให้เธอหลับไปครับผมอืมอ่ะอ่ะ of that uh, of that of of me อ๋อก็คือไอไอหัวแดงบอกว่ามันมันอิจฉาตัวเองฝั่งเราอะเออ He gets to carry with his research even when he lost his lab and his body his body ด้วยเหรอ ก็คือไอไอไอหัวแดงนี่บอกว่ามันอิจฉาไอตัวเองของฝั่งเราใช่ไหมเออเพราะว่ามันถึงแม้ไอแลบเนี่ยจะหายไปแล้ว มันก็ยังทำแลบของมันต่อเองได้ แล้วทั้งทั้งที่มันไม่มีร่างกายแล้วด้วย เออว่าอ่าฮะ why are you replace what you do เอ้ย did you do เออเออก็คือทำไมนายถึงเปลี่ยนที่ล่ะ นายทำอะไรลงไป เออ he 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 must have sunk pretty low now อ่ะฮะ but he was flying high back then เออก็คือเขาน่าจะแบบว่า เออนี่ หลบซ่อนตัวนะ เออ หลบซ่อนตัวแบบ under radar หายไปเลย หายตัวไปอะไรประมาณนี้ทำงานอยู่ในเงามืดใต้ดินอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าคือคือเมื่อก่อนอะไอหมอนี่ดังมากประมาณนั้น อือฮึ Back when K M was in port uh, port uh, uh, and he could research whatever he like โอ้โห ถึงขั้นที่แบบว่า ตอนที่ เค เอ็ม เอส ยังดังๆอยู่ก่อนที่ เค เอ็ม เอส เอ้ยไม่ใช่ก่อนที่องค์กรมืดจะมาแทรกซึม เอ่อ เค เอ็ม เอส Lab เค เอ็ม เอส อันเนี้ยนะ คือไอ้หมอนี่สามารถทำอะไรก็ได้ที่ต้องการเลยเว้ย อืม The big shot absolutely love uh, my research อ่ะฮะ ก็คือนั่นแหละไอไอไอพวกนู้นมันก็เอาไอไอวิการวิจัยของไอหัวไอหัวแดงนี่ไปหมดเลย Session would expand human potential อ่ะฮะ ก็คือทำให้มนุษย์แข็งแกร่งขึ้น they said อ่ะฮะ ก็คือนั่นแหละนะ เขาเอาไปเพื่อทำให้มนุษย์แข็งแกร่งขึ้นอีกทีหนึ่ง but it seems uh, so too fond of my of mechan อ่ะฮะ แต่ว่าดูเหมือนว่าไอองค์กรมืดจะไม่ค่อยชอบไอผลงานของไอหมอนี่สักเท่าไหร่ อ่า when the power shift to them they start searching on based on their own stupid value <laughs> ก็คือพอก็คือไอไอไอคือไอไอหัวแดงเนี่ยมันมีความคิดอีกแบบหนึ่งใช่ไหมพอไอองค์กรมืดโผล่เข้ามาไอองค์กรมืดมีความคิดอีกแบบหนึ่งครับผม สรุปคือไอผลงานของไอหัวแดงเนี่ยแทบจะไม่มีคุณค่าในสายตาพวกองค์กรมืดเลย เออ and just like that my research was dead <laughs> in the water คือนั่นแหละเรียบร้อยครับผมถูกลืม <laughs> มันจริงๆมันก็ไม่น่าขำหรอกนะ แต่ทำไมผมขำก็ไม่รู้ <laughs> this this เหมือนเหมือนกับว่าผมอยากพยายามที่จะสมน้ำหน้าไอ้หัวแดงเนี่ยหมั่นไส้มัน ผมคิดว่านะ This is my moral liberation against them อ้าวนี่คือผลนี่และทั้งหมดนี่คือการกระทำเพื่อแก้แค้นครับผมอืม I can't do much but at least uh, is something อ่าถึงแม้ ถึงแม้เขาบอกเขาบอกว่าถึงแม้เขาจะทำอะไรไม่มากนะ ได้ไม่มากนักแต่อย่างน้อย มันก็ได้ทำแล้ววะอะไรประมาณนี้นะ ก็คือเปิด barrier ให้เราเข้าไปอะไรประมาณนี้นะเตดเตดสุดยอดวะเออ ครับผมเมื่อกี้มันเป็นคำพูดที่น่าเรียนรู้เลยนะ ถึงแม้จะทำอะไรได้ไม่มากนัก แต่อย่างน้อยก็ได้ทำอะไรประมาณนี้นะ เออ I'm อ่า I have play อ่าคือฉันได้ทำหน้าที่ของฉันแล้ว but I have got a favor to ask แต่แต่ฉันก็นะ ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ช่วยฟรีๆเว้ย ขอให้ช่วยด้วยอย่างหนึ่ง ช่วยอะไร Take uh, plea with you she's got a, a bond with the อ๋อเหรอ inseparable bond เลยเหรอ จริงเด็คือ คือไอ้นี่มันบอกว่าให้ให้เราเอาพลีไปด้วยครับผม เพราะพลีเนี่ยนะ คือแบบว่ามีความผูกพันกับไอ้แลบเนี่ยอย่างพูดยังไงเดียคือคือผูกพันกับไอ้แลบนี้ไอ้แลบนี้มากๆเลยอ่ะ It would be cruel to keep her seeing it diminish อ่ะฮะคือมันเป็นอะไรที่มันคงไม่มันคงเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆที่จะให้เธอดูมันหายไปอ่ะ dismay คือแบบว่าไม่ใช่หายไปดิ จมสู่ความเสื่อมโทรมอะไรประมาณนี้นะ โอเค ได้เลย อือหืออ่าอ่า so big อ่าฮะก็คือไอไอหัวไอหัวฟ้าบอกว่า คือกลุ่มเราก็ใหญ่อยู่แล้วนะ เพิ่มมาอีกคนนึงไม่เป็นไรหรอก อืมอือหืออ่า obviously we don't we will need to keep with her check with her แต่ยังไงเราก็ต้องถามเธอครับผมว่าเธอต้องการอะไรอ่าต้องการจะมากับเราหรือเปล่าหลังจากเธอตื่นขึ้นมาแล้ว ผมเลยแล้วอะไรวะอือฮะโอเค I'm going to borrow uh hyper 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 bike on and get myself home อ่ะก็คือเขาก็จะขอยืมไอ้นี่เครื่องเครื่องขับขี่อ่ะเออของซินไฮดราแล้วก็กลับไปกลับบ้าน น่าจะนั่งซินไฮดรากลับบ้านครับผม I'm counting on you อ่ะฮะ on you here white coat ลีอันนี่ไงอ่ะฮะก็คือนั่นแหละ นี่คำว่า white coat เป็นการเปิดปิดน้องเขาครับผม อ่า แล้วมันก็เดินไป แล้วน้องก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ น้องน้องช้าอ่ะโปรแกรมน้องช้ามากเลยเนี่ยฮะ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 เอ๊ะฉันไปทำอะไรที่นี่เนี่ยเออ Was I trying to approach some <laughs> เอ๊ะเมื่อกี้ฉันพยายามที่จะจับไอ้คนน่าสงสัยหรือเปล่านะ เออ more importantly เออแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ you follow some guy here คือเธอตามใครสักคนหนึ่งมาที่นี่ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่อ่ะฮะ แล้วไอ้บาเลนเนี่ยมันกันไม่ให้ฉันตามเข้าไป I guess อ่ะฮะ แต่ดูเหมือนว่าฉันสามารถตามได้ต่อแล้วนะ อืม เออ อยากอยากเข้ากลุ่มเดียวกับเราหรือเปล่าล่ะ Who knows เออ คือไม่รู้หรอก เราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรรอเราอยู่อะไรแบบนี้ ได้เลย ขอบใจมากนะครับผมเอลโด นะฮะ ไป อืม let's find the อ่ะฮะ อ่า คือมาดูกันว่าไอ้พวกองค์กรมืดมันต้องการอะไรกันแน่ อืม อืมเอาเอาโป๊ะเขาให้ ฮะ โป๊ะเขาให้ เอาไอ้หมอนี่มัน <laughs> ชื่ออะไรนะ โล โลเวล โลเวล่า โลโลเวลแล้วกันนะ เออ target clear อ่ะฮะ คือเรียบร้อยครับผม จัดการเรียบร้อย เอ้า อะไรว่าโดนจับได้เรียบร้อย เฮ้ย I don't want to use more power than necessary I will push to อ่ะก็คือไม่อยากจะใช้พลังมากเกินกว่าการจำเป็นครับผม เขาจะใช้พลังให้น้อยที่สุด โป๊ะ โป๊ะ เฮ้ย โอ้โห ผมต้องเปลี่ยนธนูให้มันไปเนี่ย ไม่หรอกมึง ไม่ต้องหรอกมึง เอาใช้ธนูเลเวลหนึ่งไปนั่นละนายอ่ะ ไอ้พวกทรยศเอ้ย <laughs> จะบอกว่าทรยศก็ไม่ถูกนะ ตอนที่มันมาอยู่ฝั่งตรงข้ามเรามันทำมันทำตามคำสั่ง ที่ได้รับมอบหมายมาเนาะ Come out come out whatever wherever you are I know you เออคือออกมาซะดีๆ ฉันรู้นะว่าแกน่ะดูฉันอยู่ เออ โพโอ้โหเต็มเต็มเฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วอะไรวะเมื่อกี้โดนเต็มๆเลยไม่ใช่เหรอ This guy pretty much so as strong as me อ่าคือไอ้หมอนี่มันแข็งแกร่งเท่าฉันเลย เหรอ เออ What someone like that do เออ ไอ้คนอย่างนั้นมาทำอะไรที่นี่กันฮึ เออ อะเฮ้ย มาอีกคนหนึ่งแล้ว อ่าฮะ วี อืมอ่าแล้ว อ่าถึงแม้ถ้าอยากจะอยากจะหยุดพักแต่ว่า I think they after แต่ว่าพวกนี้มันมาเพื่อต้องเพื่อต่อสู้นะ เออ เรียบร้อย แลบใหม่ ไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอ ไม่มีอะไรแล้วจริงดิ โหขี้เหนียวอ่ะ โหขี้เหนียวสุดๆเลยโอ้โห อ่า welcome to lab two ฮะ พูดเหมือนเดิมเลยนี่หว่า อืม โอ้ย ไปเลยดีกว่า ผมก็มาติดเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนกันเลยนี่เออแต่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 คิดว่าน่าจะเหมือนกันหมดเลยนะเพราะว่า เออเชอินก็เคยบอกไว้แล้วใช่ไหมล่ะว่าแลบมันเหมือนกันอะทุกๆแลบมันมีเออมันมันมันมี infrastructure เหมือนกันก็คือมีพิมพ์เขียวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกัน อ่า อ้าว โป๊ะเขาให้ ผมไม่รู้ว่า chapter เจ็ดมาแล้วด้วยโอ้โหผมนึกว่าต้องรออีกสักพักหนึ่ง chapter เจ็ด อืม ยังเล่นไม่จบ chapter ห้าเลยเซ็ง อ่า The power outage has locked the door เดี๋ยวก่อนนะคือไม่มีไฟว่ะเออทำให้ประตูเปิดไม่ได้ Look for the door controller นี่เหรอ อ่า The direction board seem to be missing อ่าคือมีอะไรก็ไม่รู้ครับผมหายไปอืม อ่าฮะครับผมเราก็ต้องไปหาไอ้นี่ ดูเหมือนว่ามันคงต้องเป็นอย่างนี้ไปจนถึงเจอบอสมึงเนี่ยผมว่าหรือไม่ก็ อืม ยังไงก็เถอะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวผมไปหาทางเปิดประตูไอ้นี่ก่อนแล้วค่อยไปเจอกันอีกทีใน ทางเข้า เอ่อไอ้นี่ quest ใหม่ไปเลยเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ